แล้วทีนี้เถียงอีกใช่ไหมครับเถียงว่าอ้าวก็ภาษาบรรพบุรุษรากเหง้าของเราไงครับ บรรพบุรุษของเราพูดแบบนี้เมื่อเป็นร้อยปีหลายร้อยปีเป็นพันปีเนี่ยเขาก็พูดกอไก่สระอูมอม้าสระงองูสระแอ มอม้ามาเอกงองูโลกไหวานตักกะโลกตัวตะกรวดตัวเงินทองก็พูดแบบนี้แหละแล้วทำไมเป็นรังเกียจรากเหง้าของตัวเองเป็นคนที่ลืมรากเหง้า ลืม ต้นตำรับลืม ชาติกำเนิดของตัวเองเหรอมันไม่ใช่นะครับ FC คืออย่างนี้ ผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปีเป็นพันปีเนี่ยพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นสิ่งที่ วัฒนธรรมเขา ยอมรับแล้วว่าภาษากอไก่สระอูมอม้าสระงองูนะครับตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองโลกอหิวาตักกะโลก ภาษา ที่เป็นคำหยาบบวงอ่ะคือเป็นคำหยาบที่ไม่ดีไม่ควรพูดไม่เป็นคำที่ไม่สุภาพห้ามพูดเด็ดขาด เด็กและเยาวชนจะเลียนแบบจะเอาเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีทำให้เกิดความ ร้อนเกิดความที่จะพร้อมปะทะกันห้ำหั่นพร้อมเด็กเนี่ยพร้อมฟันแทงหรือเนี่ยเห็นไหมเด็กอาชีวะต่างๆพอพูดภาษาตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองก็ไก่สระอูเนี่ยค่อยๆพูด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 ไปเรื่อยๆเนี่ยอารมณ์แรงนะคนเราเนี่ยมีมีดก็จะพุ่งเสียบนะครับเสียบนะครับมีไม้หน้าสามใช่ไหมไม้หน้าสามก็พร้อมทุบโป้งเนี่ย เพราะอะไรเพราะภาษาตัวตะกรวดทั้งนั้นแหละถามว่ารากเหง้าของตัวเองเหรอครับ รากเหง้ายังไงอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณก็ต้องไปนั่งเกวียนสินะ ไปขับเกวียนดิไปขับรถ ยนต์ไปขับรถปิกอัพจะมาขับ มอเตอร์ไซค์ทำไมอ่ะนั่งเกวียนเลยเดินเอาเลยนะไปควบม้า <laughs> กลับสิไปควบม้าสินะครับ แล้วก็หรือไม่ก็เดินเอานะครับแล้วจะไปใช้ หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวทำไมเสียบปลั๊กทำไมใช้ไฟฟ้าทำไมนะครับใช้เทียนไขสินะใช้ ตะเกียงเจ้าพายุหรือใช้ อะไรที่โบราณไปสิไหนว่าอนุรักษ์แล้วทำไมการพูดกอไก่สระอูเนี่ยถึงอนุรักษ์ไว้อย่างเดียวหรอทำไมนะครับ รถยนต์ใช้ทำไมใช้เกวียนสินะครับผมเนี่ยมาเถียงกับคนอัจฉริยะอย่างไหนทุกคนเถียงไม่ขึ้นหรอกนะคือภาษาสบถพวกนี้เขาไม่ให้พูดก็ไม่พูดนะครับผมไม่ใช่ว่าจะพูดแล้วจะเท่จะเป็นที่การยอมรับไม่มีนะครับแต่คราวนี้ เด็กๆนะครับเด็กเยาวชนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตเห็นทุกคนระดับผู้มีอำนาจระดับผู้ที่เป็นเจ้าคนนายคนระดับเป็นที่ มีลูกน้องหลายคน ระดับเป็นผู้รับเหมาใหญ่ ระดับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่พูดกอไก่สระอูหมดไงนะครับถึงไม่พูดต่อที่ประชุมกลับไปบ้านหรือเพื่อนคุยกับเพื่อนสนิทก็ต้องพูดกอไก่สระอูอยู่ดีพูดสระแอมออกมาไม่เอกงองูอยู่ดีเนี่ยนะครับผม แต่ว่าสามีพรไม่พูดทั้งต่อหน้ารับหลังนะถามเพื่อนทุกคนครูบาอาจารย์ทุกคนได้เพราะอย่างนั้นเนี่ย ถึงเรียกร้องนะเรียกร้องอย่าให้ทุกคนเนี่ยพูดกอไก่สระอู และ สระแอมมาไม่เอกงองูเลยนะครับจะทำให้โลกเนี่ยลุกเป็นไฟได้นะครับจะเกิดการ โมโหได้ง่ายนะครับอารมณ์ได้ยาก แล้วก็การตีรันฟันแทงกันก็เริ่มจากกอไก่สระอูตัวตะกรวดตัวเงินตัวทองนี่แหละภาษาแบบนี้แหละ นะครับถ้าผมคุณครับนายเราท่าน ถ้าภาษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ เฮา โตเจ้าของหมอ มู <laughs> แบบเนี้ยนะภาษาใต้เพราะๆก็มีภาษาภาคเหนือเพราะๆก็มีภาษากลางก็เพราะๆก็มีอย่าเลยอย่ามาแก้ตัวเลยว่าพูดภาษาเมื่อพันปีเป็นการรัก รากเหง้าตัวเองไว้อย่าเลยงั้นไปนั่งเกวียนไปอย่าไปใช้ไฟฟ้านะอย่าใช้อินเทอร์เน็ตอย่าใช้มือถือนะใช้ตะเกียงเอาใช้เทียนอ่ะเทียน แล้วก็ใช้พวก ยางอ่ะยางนะ ยางที่ มันเป็นน้ำมันยางที่เขาจุดให้ไฟมีไฟน่ะใช้แบบนั้นนะใช้โบราณเดินเท้าเปล่าแล้วก็ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหรูไม่ต้องมีน้ำหอมไม่ต้องใส่นะไม่ต้องมีบ้านคฤหาสน์หรูใช้เป็นพวก บ้านไม้เอานะเห็นไหมหลักแก้ตัวเลยเถียงสาวิพรเด็กอาจจะมันลำบากนะเถียงไม่ได้หรอกนะครับโอเค